สิบ Aglaonema เก่าที่ยังน่าสะสมอยู่ อันดับที่ หนึ่ง มหาจักรพรรดิ Aglaonema cultivar Emperor subspecies อันดับที่ สอง ต้นเทพนิมิต Aglaonema cultivar Aurora subspecies อันดับที่ สาม ต้นกำไลหยก Aglaonema cultivar Jade Bangle subspecies อันดับที่ สี่ ต้นหลักทรัพย์ Aglaonema cultivar Security subspecies อันดับที่ ห้า ต้นเพชรลานี ต้นเศรษฐินี Aglaonema pseudobracteatum อันดับที่ หก ต้นทรัพย์มงคลแดง Aglaonema Red Wall อันดับที่ เจ็ด ต้นอำนาจเจริญ Aglaonema cultivar อำนาจเจริญ subspecies อันดับที่ แปด ต้นทรัพย์มงคลทอง Aglaonema Golden Wall subspecies อันดับที่ เก้า ต้นเศรษฐีหมื่นล้าน Aglaonema cultivar Pine River subspecies และอันดับที่ สิบ ต้นสยามคอมแพค Aglaonema cultivar สยามคอมแพค subspecies ก็จบไปแล้วนะครับ สิบ Aglaonema เก่าที่น่าสะสมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ